ลิซ่า blackpink สมเป็นลูกรักแบรนด์หรู งานนี้ CEO bvlgari มาเอง อวยยศแบบจัดเต็ม JC Babin CEO of bvlgari ออกโรงโพสต์อวยยศแบบฉ่ำวาว ถึงน้องลิซ่า blackpink รับรางวัลอันทรงเกียรติ MBE ผลักดัน pop culture สู่สายตาโลก เรียกว่าตอกย้ำความทรงอิทธิพลของน้องลิซ่า blackpink ศิลปินชาวไทยคนแรกที่ได้รับเชิญไปร่วมงานเลี้ยง ณ พระราชวังบักกิงแฮมกรุงลอนดอน และได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิอังกฤษ หรือ Most Excellent Order of the British Empire จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 โดยล่าสุดค่ะ ชองคริสตอฟบาบิน หรือ JC Babin CEO of bvlgari แบรนด์เครื่องประดับชั้นสูง ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ IG แสดงความยินดีกับรางวัลอันทรงเกียรติที่น้องลิซ่าได้รับในครั้งนี้ โดย CEO JC Babin ได้โพสต์ข้อความว่าขอแสดงความยินดีด้วยกับลิซ่าสำหรับการเยือนราชวงศ์แห่งประวัติศาสตร์ และรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ MBE อันทรงเกียรติ พร้อมกับเพื่อนๆวง blackpink จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และราชินีคามิล่า ร่วมกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ขอบคุณมากจริงๆสำหรับความภาคภูมิใจในการใส่ Serpenti Sedutari Watch ของ bvlgari ซึ่งก่อนหน้านี้ JC Babin ได้โพสต์จารึกตำนานในครั้งนี้เช่นกันว่า blackpink สร้างประวัติศาสตร์ในการมาเยือนพระราชวังบักกิงแฮม และน้องลิซ่าได้งดงามเปล่งประกายด้วยเครื่องประดับชั้นสูงของ bvlgari ด้วยสไตล์สุดสมบูรณ์แบบ ซึ่งนี่ก็คือวงเคป๊อปที่เข้าเฝ้า พร้อมกับประธานาธิบดี และสตรีหมายเลขหนึ่งของเกาหลีใต้ เนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหราชอาณาจักรและเกาหลีใต้ ซึ่งการมาเยือนครั้งนี้ก็ผลักดันพลัง pop culture ในรอบหลายปี ตั้งแต่เกิร์ลกรุ๊ปวง Spice Girls ที่เคยเข้าเฝ้าเจ้าชายชาร์ลส์เมื่อปี 1997 ซึ่งปัจจุบันขึ้นมาเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์อังกฤษค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่า blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ